สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืนสรพนะครับ วันนี้ผมมีเจ้าตัวปืนตัวนี้ครับ นี่ les baer custom นะครับตัวนี้คือ les baer custom ตัว monolith heavyweight นะครับตัวนี้ เป็นปืนขนาด .45 ACP นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปดูรายละเอียดตัวปืนด้วยกันเลยนะครับไปกันครับ
ปืนกระบอกนี้นะครับคือปืน les baer custom monolith heavyweight นะครับเป็นปืนขนาด .45 ACP หรือ 11 มม นั่นเองครับมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 5 นิ้วและลำกล้องนี้เป็นลำกล้องแมทอีกด้วยนะครับ น้ำหนักตัวปืนโดยประมาณนะครับอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัม บรรจุกระสุนได้ 8 นัดนะครับและเป็นแมกกาซีนแบบ single stack หรือแมกกาซีนแบบแถวเดียวนะครับ ศูนย์หน้าเป็นแท่งเหล็กสีดำนะครับศูนย์หลังเป็นทรงโบมาปรับได้นะครับปืนกระบอกนี้นะครับมีคัน safe ห่างไกลอยู่ 2 ฝั่งนะครับก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวามี front serration และ serration ด้านหลังนะครับเป็นเส้นตัดเฉียงลายเล็กๆสวยงามนะครับ ทางด้านด้ามจับนะครับทางหน้าด้ามและหลังด้ามนะครับตัวนี้มีลายน้ำเตยสวยงามนะครับและจับได้ถนัดมือเป็นอย่างยิ่งครับ ตัวปืนทรง 1911 คางเต็มนะครับให้ความสวยงามและ ยังสามารถถ่วงน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับพร้อมแล้วเราไปชมการทดสอบตัวปืนได้ครับ
ครับต่อไปนะครับผมจะทดสอบเจ้าปืนตัวนี้นะครับที่ระยะ 10 เมตร 5 นัดนะครับระยะ 10 เมตร 5 นัดด้วยกระสุน NRC นะครับ NRC .45 ACP นะครับตัวนี้230 เกรนนะครับ230 เกรนมาดูกันว่า ครั้งแรกของผมเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะครับ มาพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับยิงจบปืนเคลียร์เดี๋ยวเราไปดูเป้าด้วยกันนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้าด้วยกันนะครับว่ายิงออกมาครั้งแรกกับเจ้าปืนตัวนี้จะเป็นยังไงครับไปกันครับเป๊กรบกวนด้วยนะครับ มาครับ โอ้โห มาดูกันครับ นี่นะครับ Les baer Custom ตัวนี้นะครับแทบจะรูเดียวเลยนะครับก็คือกลุ่มกระสุนเนี่ย นิ้วเศษๆเท่านั้นเองครับ มาดูใกล้ๆนะครับผมประมาณนี้เลยครับ แค่นิ้วเศษๆครับ ถือว่าเป็นปืนที่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างยิ่งนะครับตัวนี้ครับเยี่ยมเลยครับ ก็ยิงจบกันไปแล้วครับสำหรับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับตัว Les baer Custom .45 นะครับ ตัว Monolith Heavyweight นะครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ สวยงามคุ้มค่าและแม่นยำเอามากๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่ยิงไปแค่ครั้งแรกครั้งเดียวไม่ได้ซ้อมซะด้วยซ้ำนะครับ มาดูกันครับเป้านะครับ นี่นะครับ เป้ารูเดียวนะครับกับตัวนี้นะครับ เป้ารูเดียวเลยนะครับครั้งแรกเลย ถือว่าเป็นตัวปืนที่ คุ้มค่าเอามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปืน Les baer ตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอจบการทำรีวิวไปเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ